โอ้ Xmax Xmax โว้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  Xmax ขาวล้อน้ำเงินนะ โอ้ Forza Forza ลั่นนะลั่นลั่น สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามเช้าอะแปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที โอ้ตายแล้ว ว่าจะเปลี่ยนเส้นทางซะหน่อยไม่ทันแล้ว ตอนแรกผมว่าจะพาไปฝั่งนู้นนะ ฝั่งนี้คือน้ำมันขังอะตรงบริเวณทางลอดอุโมงค์ น้องซ่าผมก็ล้างมาแล้วครับเดี๋ยวเปื้อนนะ เปลี่ยนเส้นทางแต่ก็ไม่ทันแล้วแหละ ไม่รู้ว่าน้ำแห้งยังอะ ขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าอีกเช่นเคยฮะ เช้านี้วันอาทิตย์นะ เช้าวันอาทิตย์ที่แสนจะ สดใสด้วยกันนะ ได้อยู่ได้อยู่วันนี้ ไม่ร้อนเท่าไหร่ฮะสามสิบองศาตอนนี้ บรรยากาศเช้านี้ฮะขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าการเดินทางกลับบ้านของผม เราจะเจออะไรบ้างนะวันนี้เนี่ย ระหว่างทางนี่มีอะไรให้เราเห็นตลอดอะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆอะ <laughs> น้องซ่านี่ล้างมาแล้วขัดเงาวับเลย โอ้มีรถตามผมมาเว้ย เฮ้ยรถไอติม บรรยากาศเช้าเนี้ย ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามีโครงการอะไรมาลงอีกแล้วเนี่ยโอ้โหรถไถรถเกรดรถสิบล้อ ถมดินเพิ่มฮะเพิ่มความสูงอีก โอ้เท่เท่เท่ เจออะไรแปลกๆอะเช้าเนี้ย อะไรที่ไม่ค่อยเห็นนะ รุ่นแบบเมื่อกี้เนี่ยต้องแบบว่าต้องใจรักอะ เล่นรถเนี่ยเล่นแบบแบบว่าไม่ตามกระแส เล่นตามที่เราชอบอะ แต่ผมก็ไม่ค่อยกล้าเล่นนะรถรุ่นแบบนี้ กลัวเรื่องอะไรเนี่ยฮะ <laughs> อะไรหายากอะ เพราะว่ามันไม่ใช่รถในกระแสนะมันไม่ใช่รถตลาดนะ อย่าง Forza นี่รถตลาดนะอะไรหาง่ายอะของแต่งก็เยอะอะ มันจะหมดกระเพาะของแต่งนี่แหละ <laughs> มันไม่ค่อยพังง่ายๆครับส่วนมากก็จะเปลี่ยนออกนะ ของยังดีอยู่แล้วก็เปลี่ยนใหม่ละเปลี่ยนเอาของดีออกไป ใส่ของแต่ง ของแต่งก็ไม่รู้ดีป่ะนะ เน้นสวยไว้ก่อนนะ โอ้ Honda Gram Honda Gram อะ Honda Gram Honda Gram โอ้เรียกยากเลยใครเป็นคนตั้งชื่อมันไว้เนี่ย ชื่อแยะๆไม่ตั้งเว้ย อัปเดตโครงการพันล้านนะ โอ้โห อลังการงานสร้างอะ นึกว่าสนามบิน รถเยอะเช้านี้โอ้สิบล้อข้างหน้า แซงไม่ได้แล้วสิบล้อ ต่อแถวยาวแล้วตอนนี้ น้ำลดหรือยังนะ เอ๊น่าจะลดแล้วแหละ ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เอ๊ น้ำลดแล้วน้ำลดแล้ว เฮ้ยใครยังชั่วเนี่ยฮะ <laughs> โอ้ ลุ้นยิ่งกว่าลุ้นหวยอีก ถ้าน้ำขังนี่โอ้ย เหมือนแบบว่าล้างรถมาแล้วก็เสียแรงเปล่าฮะ เราต้องเอากระบะคันนี้บังตัวเราไว้ฮะ จะได้ปลอดภัย ช่วงนี้น้ำมันก็ลดเร็วเนาะอย่างว่าแล้วมัน มันแล้งนานนะ พื้นดินนี่ยังรับน้ำได้อีกเยอะ ตกมาแป๊บเดียวก็แห้งหมดแล้ว เฮ้ยแต่ฝั่งนู้นน้ำอะไรเนี่ย โอ้น้องซ่าน้องซ่า น้องซ่าส่งลุงอะ <laughs> แหมทำหน้าสิ่งมาแล้วก็ไปแซวเขานะ ส่งลุงนี่แหละดีสุดแล้วขี่ง่ายฮะ แค่มันไม่หล่อแค่นั้นเองมันไม่เท่อะ แต่ถ้าเรื่องใช้งานเนี่ยผมว่ามันโอเคอะ มันเยี่ยมมากเลย เช้านี้ก็เอ้ยรู้สึกว่าเหมือนจะรถน้อยนะเช้านี้อู้ Xmax Xmax วู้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  Xmax ขาวล้อน้ำเงินนะ จัดว่าหล่อเรื่องอะ แหมตอนเปิดคลิปเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันทุกคน เจอ Forza ซิ่งอะ Forza ซิ่งแต่งเต็มระบบเลยนะแต่ว่ายังไม่ได้กดถ่ายอะเมื่อกี้ โอ้เสาร์นี้พอดีเลยเว้ยเนี่ยบังแดดนี่จอดได้ถูกที่ถูกจังหวะเลยเนี่ย รถน้อยครับเช้าวันอาทิตย์ น่าจะ ยังไม่ตื่นเนี่ยนะ นี่มันร้านวัยรุ่นเนี่ยวัยรุ่นอะไรวะเนี่ยวัยรุ่นชน เขาทำอะไรวะร้านนี้ ข้างหน้าน่าจะเพิ่งแดงฮะ นานแน่ฮะดูจากรถแล้ว รถน้อยอย่างนี้น่าจะไฟเพิ่งแดง เราก็ไม่ต้องรีบฮะ โอ้ Pcx แรงฮะ โอ้ยน้ำน้ำน้ำ เกือบไป วันนี้แถวหน้าเลย นี่สี่ล้อน้องซ่านี่ไม่ค่อยเด่นเลยนะ รองบก่อนครับรองบก่อน รองบมาก็น่าจะได้ล้อนะ เอ้าฝั่งนู้นมาละ โอ้ Forza Forza ลั่นนะลั่นลั่น ท่อสองหมื่นนะ <laughs> สองหมื่นเลย ไม่ลั่นได้ไงนะต้องสองหมื่นนะ ท่อน่าจะเป็นอะไรที่แพงที่สุดนะสำหรับอะไรเนี่ย เปิดไฟเลี้ยวดีกว่าไกลละ แดดเริ่มมาแล้วฮะ จะเก้าโมงแล้วแดดเริ่มมาแล้ว คันไหนมาลั่นเนี่ย นะ ยังไม่รู้จักน้องซ่าซะแล้ว เช้านี้ก็ยืดเส้นยืดสายนิดหนึ่งฮะ พอได้ แก้เมื่อยหน่อย มีแต่รถแรงๆ บรรยากาศเช้านี้ข้างหน้านะก็มีงานนะไม่รู้เขาเปิดเพลงหรือเปล่าครับวันนี้ ถ้าเปิดนี่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนแน่เลย โอ้ย ขอภาวนาให้เปิดช่วง ช่วงค่ำๆนะอย่าเพิ่งเปิดนะตอนนี้นี่ฮะงานเขา โอ้งานใหญ่อะงานใหญ่ น่าจะลูกคนมีกระตังอะ โอ้โหอลังการนะดูประดับไฟ งานใหญ่แล้วเนี่ย ขี่ไปแล้วไปกับน้องซ่าครับวันนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านผมแล้ววันนี้ก็รอดอีกหนึ่งวันนะปลอดภัยฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ